สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 11 มกราคมถึง 17 มกราคมปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ ด้านความรักสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีความคิดมากน้อยใจนะคะ รู้สึกว่าเก็บกดไม่อยากที่จะพูดนะคะ ท่านมีความรู้สึกอะไรท่านก็จะเก็บไว้คนเดียว แม่แนะนำนะคะ คือมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจนะคะ ให้เราพูดไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่พูดมันก็จะตกหนักอยู่ที่เราคนเดียว มีความแอบหึงแอบระแวงคนรักอยู่บ้างนะคะ แต่คุณผู้ชายนี่ก็โชคดีนะ ถ้าเจอสาวกรกฎนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่คุณต้องพยายามสังเกตอาการของเขาด้วยนะคะ ด้านการงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ ธุรกิจอะไรต่างๆ มันก็ยังนิ่งๆอยู่ ก็ยังมีลูกค้าอยู่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ยังอยู่ที่เดิมได้อีกระยะยาวนะคะ เพราะว่าท่านที่มีเกณฑ์จะเปลี่ยนจะอะไรต่างๆนะ มันก็ยัง รอไปก่อนนะคะ แต่อยู่ตรงเนี้ยมีเกณฑ์ยาวแบบเกิน 5 ปีไปเลยนะคะ ตัวนี้ด้านปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตัวอัศวินนะ คนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาในตอนนี้ยังไม่สามารถไว้ใจใครได้มากนัก ให้ เขาเรียกว่า มารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ให้ดูกันไปยาวๆ ถ้าไม่มาเป็นมิตรก็เป็นศัตรูเลยนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราต้อง รอบคอบไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ